อันนี้ฝ้ายได้บอกใครหรือเปล่าว่าแฟนกับแชมป์อ่ะ
ไม่ได้บอกอะ
ดีแล้ว อย่าให้ใครรู้นะฝ้าย
รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะคะ คือว่าหัวหน้าเราคนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ กับอีตาแชมป์เขาเป็นกิ๊กกันค่ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออนี่หัวหน้าพาใครมาคะเนี่ย
นี่ฝ้ายพนักงานคนใหม่ของเราเดี๋ยวจะมาทำงานในแผนกช่วยเรานะ ฝ้ายจ๊ะนี่ทรายจ้ะ นุ่นแชมป์ แชมป์ แชมป์
ครับครับ
มองอะไรตาไม่กระพริบเลยนะ
เปล่าครับเปล่าครับ
นี่ฝ้ายพนักงานคนใหม่ของเราเดี๋ยวจะมาช่วยงานในแผนกของเรา โอเคฝ้ายถ้ามีอะไรไม่เข้าใจถามทรายได้เลยนะ
ค่ะ
ส่วนแชมป์อ่ะเดี๋ยวตามฉันไปที่ห้องด้วยนะ
ครับครับ
แหม มองตาไม่กระพริบเลยนะยะ เห็นผู้หญิงสวยๆหน่อยเนี่ยไม่ได้ ตาเยิ้มเชียระวังเถอะจะเดินดี
โดนดีอะไรเหรอคะ
อ่ะ รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะคะ คือว่าหัวหน้าเราคนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ กับอีตาแชมป์ เขาเป็นกิ๊กกันค่ะ คืออย่างนี้นะคะ เวลาผู้หญิงสาวๆสวยๆมาเนี่ยนะคะตาแชมป์เนี่ยจะตาเยิ้มจะกระล่อน แล้วหัวหน้าเรานะคะขี้หึงมาก ผู้หญิงสาวๆสวยๆทุกคนที่ผ่านมานะคะ อยู่ไม่ได้สักคนเลยค่ะ โดนไล่ออกหมดเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเตือนอ่ะคุณนี่นะคะคุณฝ้าย
ฝ้ายค่ะ
ฝ้ายฉันอยากจะเตือนเธอไว้นะ เธอต้องอยู่นิ่งๆเลยนะ ไม่งั้นนะเธอโดนไล่ออกอีกคนแน่ เดี๋ยวอยู่ไม่นานนะ นิ่งๆนิ่งๆเชื่อฉัน
เมื่อกี้มองอะไร
ก็มองมินนี่ไง ว่าทำไมมินนี่ของแชมป์วันเนี้ยสวยจังเลย
ไม่ต้องมาพูดเลยนะ เมื่อกี้ไม่ได้เห็นสายตาที่แชมป์มองพนักงานคนใหม่นะ หวานย้อยหยดเยิ้มเชียชอบใช่ไหม
จะไปชอบอะไรล่ะมินนี่ แชมป์อะไม่ใฝ่ต่ำไปชอบพนักงานหรอก มินนี่ของแชมป์นะ ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังเป็นหัวหน้าแผนกอีก และได้ข่าวนะเร็วๆเนี้ยจะได้เป็นผู้จัดการด้วย
คิดได้แบบนั้นก็ดีแหละ พอถ้าเธอมองคนอื่นนะ เธอก็เป็นไปได้แค่พนักงานทั่วไป ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรอก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วจ้ะอื้อหืออย่าทำหน้างอนสิ เดี๋ยวไม่สวยนะมินนี่ เย็นนี้จะพากินข้าวไหม
อืมไม่ต้องเลย
ไปไหม ไปดิไปด้วยกัน
ไม่
ไปเปล่า ไปไหม
ไม่
โอ้ดิแขนใหญ่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เอ้า ก็ ฝ้ายก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์แชมป์ไง ไม่ดีเหรอ
ดีบ้าอะไรล่ะ แล้วใครให้เธอมาสมัครงานบริษัทเดียวกับฉันน่ะ
ก็ฝ้ายเห็นว่าที่นี่เขารับสมัครงาน และอีกอย่างนะ ถ้าเราทำงานบริษัทเดียวกัน เวลาเรามาทำงานเราก็จะขึ้นรถมาคันเดียวกัน มันก็เป็นการประหยัดน้ำมันไงแชมป์ แชมป์บอกให้ฝ้ายประหยัดไม่ใช่เหรอ
ฝ้าย อันนี้ฝ้ายได้บอกใครหรือเปล่าว่าแฟนกับแชมป์อ่ะ
ไม่ได้บอกอะ
ดีแล้ว อย่าให้ใครรู้นะฝ้าย
ทำไมล่ะ
เออนะ อย่ามาถามมาก ฉันบอกให้ฝ้ายทำไงก็ทำอย่างนั้นแหละ
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นที่คนเขาพูดกันก็คงเป็นเรื่องจริงสินะ
มีใครพูดอะไรฝ้าย
ก็ที่เขาพูดกันว่าแชมป์กับมินนี่อ่ะเป็นกิ๊กกันไง แชมป์คงจะกลัวมินนี่รู้ใช่ไหม ว่าแชมป์กับฝ้ายอ่ะเป็นแฟนกัน
ฝ้าย ฝ้ายอย่าคิดมากนะ มันไม่มีอะไรหรอก แชมป์อะยอมรับนะว่าเขาอะชอบแชมป์ แชมป์เองอะก็ไม่ได้ชอบเขาหรอก ที่แชมป์ต้องทำดีกับเขาอะคือ แชมป์อยากเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเขารู้อะ ว่าแชมป์มีแฟนแล้วอะเขาคงไม่ให้แชมป์เลื่อนตำแหน่งหรอกฝ้าย
ที่บริษัทเนี้ยเขาเลื่อนตำแหน่งกันด้วยเส้นสายอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ฝ้าย เอานะ ถ้าแชมป์ได้เลื่อนตำแหน่งนะ เดี๋ยวแชมป์จะบอกคนทั้งบริษัทเลยว่าเราเป็นแฟนกัน
เอานะ แชมป์ไม่ต้องกลัวหรอก ฝ้ายไม่บอกใครหรอก
ขอบใจมากนะฝ้าย เออเดี๋ยวแชมป์ขอไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวใครเขาจะมาเห็นเข้าอ่ะ
แชมป์ แชมป์ เดี๋ยวก่อนสิแชมป์ ฝ้ายขอกลับบ้านด้วยคนสิ
แชมป์ แชมป์ อ้าวยังไม่กลับเหรอ อ้าว ฝ้ายอยู่ด้วยเหรอ ไม่คุยอะไรกันอะ
เปล่าเปล่าพอดีฝ้ายเขามาถามทางว่ารถเมล์สายไหนเนี่ยไปรังสิตได้บ้าง ไม่เชื่อ ถามฝ้ายดูได้เลย
จริงเหรอ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฝ้ายขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวรถเมล์หมด
ค่ะ
มินี่กลับบ้านกัน เชิญจ้า
ขอบคุณค่ะ
ฉันว่าฉันต้องพูดไม่หมดแน่เลยวันเนี้ย
เยอะใช่ไหม
ใช่ โอ๊ยฉันจะพูดกี่ชั่วโมงหมดเนี่ย แค่เห็นก็เหนื่อยละ
สวัสดีทุกคนนะ โทษทีวันนี้มาช้าไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะบอส
อ่ะว่าแต่งั้นเราเริ่มประชุมเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะ พอดี มินนี่ให้ฝ้ายไปเอาเอกสารนะคะ เดี๋ยวรอพนักงานคนใหม่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเขากำลังมา ใช่ค่ะ อ๋อ นั่นไง มาแล้วพอดีเลย
อืม ดีแล้วมาแล้วได้เริ่มประชุมได้แล้ว
ขอโทษนะคะที่ช้า
นั่งเลยค่ะ
อ้าวฝ้าย นึกว่าใคร
พี่เบนนี่เองฝ้ายก็คิดว่าใคร แหม ตั้งแต่มาเป็นบอสนี่ดูหล่อดูสง่าขึ้นเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิ ฝ้ายเนี่ยเป็นน้องสาวของเพื่อนบอสเอง ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอ่ะ ฝ้ายเนี่ยเรียนเก่งมากนะ ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ
โห จริงเหรอคะบอส ถึงว่าสิคะฝ้ายเนี่ยเรียนรู้งานเร็วมากเลยนะคะ ไม่เหมือนทรายที่ทำมาตั้งนานแล้วก็ยัง <laughs> งูปลาอยู่เลยอะค่ะ นี่ตั้งแต่ฝ้ายมาช่วยงานนะคะทรายเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ทรายก็พูดเกินไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอก บอส วันหลังก็อย่าขายฝ้ายเยอะนะคะฝ้ายก็เขินเป็นเหมือนกัน
มันก็จริงนี่ อีกอย่างนะ จะให้ฝ้ายมาทำงานเป็นพนักงานธรรมดาเนี่ย พี่ว่ามันก็คงไม่ได้หรอก เดี๋ยวเพื่อนพี่ว่าเอา เอาเป็นว่าผมให้ฝ้ายเนี่ยมาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการนะ ผมเองก็สบายใจแหละ ที่ได้คนเก่งๆอย่างฝ้ายอ่ะมาช่วยงาน
อืมดีค่ะทรายเห็นด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะบอส ตำแหน่งผู้จัดการมันควรเป็นของมินนี่ไม่ใช่เหรอคะ มินนี่ทำงานมาตั้งนานแล้วก็อยู่มานานแล้วด้วย
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่า ใครทำก่อนใครทำหลังนะครับ ก็ต้องดูด้วยความสามารถของเขาด้วย อีกอย่างคุณทำงานมาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย ผมยังไม่กล้าฝากตำแหน่งเนี้ยไว้กับคุณเลย ฉะนั้นนะฝ้ายก็มาทำงานในตำแหน่งนี้แล้วกัน
ดีค่ะบอสทรายเห็นด้วยค่ะ
ดีมากครับฝ้ายครับเขาเป็นคนเก่งมาก
เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาเก่งอะ
จะไม่รู้ได้ไงอ่ะก็ฝ้ายอ่ะเขาเป็นแฟนผม
อ๋อ คืออย่างนี้ แชมป์ก็อย่าไปล้อเล่นเขาสิ เห็นไหมทุกคนเขาตกใจหมดเลยเนี่ย วันหลังอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวฝ้ายขายไม่ออก
เออจริงด้วยอ่ะ พูดเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวฝ้ายก็เสียหายหมดเลยอ่ะ อ่ะมาเริ่มประชุมกันละ
ค่ะ นี่ค่ะ โปรเจกต์งานใหม่นะคะ ของฝ้ายที่จะนำเสนอ เป็นแบบนี้นะคะ ใช่ แล้วก็คือบริษัทที่ติดต่อเราเข้ามานะคะ ก็จะมีหลายบริษัทมากเลย
ขอบคุณมากนะคะบอส
เอาไว้วันไหนว่างๆเนี่ยเราไปกินข้าวกัน
ได้เลยค่ะ
เออ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะพี่นัดลูกค้าไว้อ่ะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยพี่ฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ดีใจด้วยนะผู้จัดการคนใหม่
เกินเบอร์แหละเธอ
ก็จะดีใจฉันเนี่ย
ฝ้าย ฝ้าย
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปรอที่ร้านแล้วกันนะ
ฝ้าย ทำไมเมื่อกี้ฝ้ายพูดอย่างนั้นน่ะ
พูดอะไรเหรอ
ยังจะถามอีกเหรอ ฝ้ายพูดอย่างนั้นกับทุกคนได้ยังไงอ่ะ
ทำไม ที่ฝ้ายพูดว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะเหรอ แชมป์ลืมไปแล้วเหรอ ว่าแชมป์เป็นคนบอกฝ้ายเอง ว่าไม่ให้ฝ้ายบอกใครไงว่าเราเป็นแฟนกัน แต่ทำไมตอนนี้แชมป์ถึงอยากบอกคนอื่นเหรอว่าฝ้ายเป็นแฟน เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝ้ายเป็นผู้จัดการ มีตำแหน่ง มีหน้ามีตาอย่างนั้นเหรอ แชมป์ถึงอยากจะโชว์คนอื่น ทำแบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยเหรอคะ
ฝ้าย ก็ฉันบอกฝ้ายแล้วไงอ่ะว่าเพราะอะไร ฝ้ายเข้าใจฉันบ้างสิ
แชมป์ก็เข้าใจฝ้ายบ้างสิ ยิ่งตอนนี้ฝ้ายเป็นถึงผู้จัดการ ถ้าคนอื่นเขามารู้ว่าฝ้ายต้องมีแฟนเป็นพนักงานกระจอกกระจอกที่ไม่มีวันพัฒนาอย่างแชมป์อะ แล้วใครเขาจะนับหน้าถือตาฝ้ายกับแชมป์ หัดเข้าใจบ้างสิ
แต่ว่า
ไม่แต่อะไรทั้งนะแชมป์ วิแชมป์ เดี๋ยวคุณมินนี่เขามาเห็นเขานะ เขามาได้ยินเขาแล้วเขาจะเข้าใจผิด ฝ้ายว่าฝ้ายไปก่อนนะ
ฝ้าย ฝ้
มป์ แชมป์ จะตามไปทำไมแล้วที่พูดในห้องประชุมเมื่อกี้หัดเกรงใจฉันบ้างไหม
จะต้องเกรงใจทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ชอบแก ในเมื่อแกทำให้ฉันเลื่อนตำแหน่งไม่ได้อ่ะ
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาแกก็หลอกใช้ฉันตลอดเลยเหรอ
เออแล้วจะทำไมอ่ะ
ทำไมแกทำแบบนี้วะไอ้เลวไอ้ชั่วทำไมทำแบบนี้ล่ะทำไมต้องหลอกใช้ฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ยรำคาญเว้ย
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้ไปกลับมา